สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนย มื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้า เป็นตำบักหุ่งบ่มี เอาลองฟังง่ายๆ อีกแล้ว เบิ่งชุดอีกแล้วตัวนี้แม่ <laughs> ชุดสองชั้นเลยมื้อนี้
หนาว
จ้า มื้อนี้ก็สิพาตำบักหุ่งจ้า เครื่องแน่นๆ มีพริกแดง โอ้ มีพริกแห้งเลยแม่ พริกสดเฮาล่ะจ้า พริกแดงพริกสดเฮาก็เป็นมะเขือเทศ มะเขือเทศ บักนาว มะกอกเฮาเนาะมีเนาะ บักหุ่งก็สับเรียบร้อยแล้ว บักหุ่งนี่เก็บเอาข้างบ้านบ่นี่
จ้า บักหุ่งบ่ได้ซื้อ โอ้ จ้า
ว่ามันแก่กระป๋องมาล่ะ ใส่แห้ง กะหล่ำแม่ เอ้า ซื้อมาใหม่ว่ากะหล่ำ
จ้า
ผักเฮาจะมีกะหล่ำ
ส้มผักซื้อมาใหม่
ผักกะแยงบ่นี่แม่
แม่น แม่มีหอยจ้า ว่าสิอ่อมก็เลยซื้อมากินนำ โอ้ อ่อมนำ
นี่ผักขมบ่แม่ ผักขี้ขมบ่
จ้า ลวกผักขี้ขม
หอมหอมจังเลยแบบมันต้มกินเนาะ
มันแก่ละจ้า สิลวก
หอยเฮาบ่ได้ต้มบ่แม่ หอยอ่อม
หอยว่าสิอ่อมจ้า
จ้า ก็มีมะเขือจ้า ผักเฮามื้อก็ส้มผัก 20 บาทจ้ะ นี่ได้เยอะเลย แน่นๆ พุ้นน่ะ
แต่แซ่บ
กูว่าจะซื้อมาทดลองทีนึงอ่ะจ้ะ เขากินกันบ่มี เบิดละจ้ามื้อนี้ แซ่บไหม กินดีไหม เอามาตำใส่ได้มีบ่ได้กินกับ ตำใส่ก่อน นี่ที่เด็ดเฮาจ้ะนี่ ปูสดๆ จ้ะนี่ เพิ่งตายว่ามี
จ้า
ยังบ่ตายก็มีจ้ะ
ปูคนมาเลยจ้านั่น
ปูนาเนาะ
แม่ดองไปแล้วคืนนึง
โอ้ อันนี้ดองแล้วบ่นี่
จ้ะ
ใส่ได้แม่
มันเลยจ้ะนี่
ป๊าดนะ
ขนาด
คือดองนั้นบ่นี่
ตัวดำๆ
ยังมีมันเนาะ
จ้ะ
มาแม่ แล้วเราแม่ตำพริกเราแม่ เดี๋ยวมึงจากเคลียร์ อย่ามาไกลเลย ยังน้อยบ่เห็น นี่
เห็นบ่ลูก
เห็นแล้ว ใส่กระเทียม ใส่หมากพริกบ่แม่ แล้วก็ต่อไปก็ใส่มะเขือเทศจ้า ส้ม
ใส่มะเขือเคี่ยเฮา
เป็นเขือเคี่ยแม่เขาเอิ้น อันนั้นมะเขือเทศบ่ อันนั้นมะเขือเคี่ย
หน่วยน้อยๆ เอิ้นแม่เอิ้นมะเขือเคี่ยสิ
หน่วยใหญ่ก็เอิ้นมะเขือเทศ
กันเดียวกันละจ้าแม่
อันนี้ซื้อบ้านบ่นี่แม่
จ้า ซื้อมาจ้า
อันนี้มันเป็นคนละพันธุ์บ่แม่
มะเขือเคี่ยน้อยจ้านี่ ส้มดีดีเด้
ส่วนมากก็ยังมากินแบบกินซื่อๆ ไม่มีแม่แบบมาเฮ็ดเป็นผักสลัดแล้วก็ใส่อันนั้นเนาะ
แม่กินบ่เป็นจังซี่ แต่ใส่สิกินได้อยู่นี่
ตำบักหุ่งสิได้แม่ ต่อไปใส่มะกอกจะเพิ่มความส้มความนัวเฮาจักหน่อย เราได้บักนาว อู้ บักนาวคือหน่วยใหญ่แท้แม่ มีน้ำบ่ล่ะ
สามหน่วยห้า น้ำดีอยู่ลูก เอาไว้
สามหน่วยห้า
แม่น
กำลังจะขึ้นเนาะบักนาวเนาะ ช่วงนี้ของแพง
กำลังถือว่านะ
เอาบ่ แต่ก็มันแพงกว่ามีแม่หน่วยละ จ้า ห้าบ่ แต่ก็
แม่น
ต่อไปก็ใส่ปูดองเข้าไปลงไปแล้วจ้า อันนี้คือกับแม่ ซุมนี้กินกับได้เนาะ
อันนี้แม่สิกินกับ
อุ้ย มันปูแม่
แขนอันตัน
นี่คือกินกับ ใส่อีกแล้วมีด เน้นปูดองแล้วแม่ ใส่เบิดเลย
ตำปูปลาร้าจ้านี่ ใส่ได้คืนหนึ่งมันสิแซ่บพอดีจ้า
เลยมักกินปูดองจ้า บ่มักกินดิบๆ ปานใดแม่ จะอยู่อะ
ใส่อีกเลย
ดองกันนัว
เอาทัพพีเฮาไปใส่น้องฟ้า ไปเอาทัพพีมาให้นะ
เอา ใส่ซ้อนแล้ว
กะบ่ถืกเด้นี่
โอ้ย เค็มเด้อแม่
เค็มเด้อแม่
จ้า
เอามาให้แหน่ทัพพี
ทัพพีฟางนั่นเด้ โอ้ คือจะเป็นแท้ เอาบ่แม่นั่นได้ฟางทัพพีพุ้น
ใต้แม่ลูก ข้างใต้
ข้างใต้มีข้างใต้อีก ทัพพีได้ไง นั่น ใส่ได้นี่น้องฟางเอามาแล้ว
ขอบคุณ
คือใส่ได้แท้
ตัวใดมากับพ่อพอดีละจ้า ใส่อีกบ่ได้มันสิเค็ม
เอาไว้คนจ้า
ฟางใส่ผงชูรสใส่เนาะ
โอ้ กำลังแล่นหาให้
เห็นแล้วลูก เห็นแล้ว
เอาน้ำปลา เออ น้ำปลาเอามาเลย
ใส่น้องฟางเป็นลูกมือ
จ้า ฮู้จักเบิดจ้า ว่าซั่นเอาไปดู เมื่อกี้ยังก็เมื่อกี้ จ้า ฮู้จักเบิดได้เลยแม่เย็ด น้ำปลามันอยู่ทัพพีนี่ใส่ยังแล่นจักเบิดจ้า ต่อไปก็ใส่ผงชูรสน้ำปลาจ้า คนเลยบัดนี้เป่า นี่คือนัวแท้มีแม่ หอมนัวปลาแดกเฮาเนาะ
แดกมันแซ่บ
ปูดอง
มื้อนี้พิเศษจ้า ปูดองกับมะกอกจ้า มันถืกกันคัก สิหอมกลมกล่อม
เอาเลยแม่บัดนี้ ต่อไปก็ใส่เส้นบักหุ่งไปได้จ้า
ขาดอย่าง
บัดนี้
บ่ได้ใส่น้ำตาล โอ้ ใส่จักหน่อยเนาะ
จักหน่อยก็ได้
มันจังสินัวค่ะ
เดี๋ยวฟางอยากกินนำ เดี๋ยวฟางกินนำบ่ได้
มันจังนัวจ้ะ ใส่
จ้า ฟางน้ำตาลนะฟาง จักบ่ โอ้ แม่แบบเอาเองเอาจ้า เพราะว่าปลุกเกลือบ่น้ำตาลมันคล้ายๆ กันเนาะ
เฮ็ดมือจ้ะ
เดี๋ยวฟางสิบ่จักจ้า คล้ายๆ กัน
ใส่หน่อยๆ จ้ะ
หอมคักแท้ คนแล้วบัดนี้แม่เฮา
อย่าลืมใส่ใส่พร้อมกัน
พุ่นน่ะ
คันลืมใส่ก็รสชาติเปลี่ยนไปโลดจ้ะ
ได้ยินได้กินอันนี้แม่ปิ้งปลาแท้
จ้า ย่างไปเบิ่งเลย โอ้ แม่ปิ้งปลาพร้อม
แล้วแล้วบ่นี่แม่นี่เครื่อง
ปลาซื้อมา 30 บาทจ้ะ
ตำบักหุ่งแล้วแล้วบ่แม่ โอ้
แล้วแล้ว
ข้าวปุ้นนี่แม่
ถ้าตะลุยเลย
อันนี้รวมเต็งน้อยนะมีนี่สิแซ่บเหมือนกัน เอาแม่ถุงก็แตก น้ำมันออกบ่ว่าไหน
มันหลุด
โอ้ มันหลุด โอ้ย ว่าสิว่าอยู่คือเป็นแต่แกะยากค่ะยาง อันนี้บ่ได้คั้นเอาแม่ซื้อมาบ่นี่
แม่ซื้อมาจ้ะ อุ้ย
ใส่ลงไปเลย
ใส่ซ้ำนี่เนาะ
จ้ะ อุ้ย ต่อไปก็กินกันเลยจ้า บัดนี้เฮาก็พาเบิ่งปิ้งปลาข้าวดอกมีเนาะ น้องเนยพาเบิ่งปลาจักหน่อยจ้า สุกบ่มีดนี่
เบิ่งเอาลูก
สุกได้ครึ่งหนึ่งจ้ะ อันนี้ยังเป็นเนื้อปลาสดๆ อยู่ น้องเนยขยับให้มันใส่ก่อน มื้อมีคือครบแท้มื้อนี้แม่ ทั้งตำบักหุ่งจ้า ปูสดเฮา ปู อ้าย ปูไต่จ้า กับเป็ดปิ้งปลาขาวเฮา ตกใจจ้าเมื่อกี้ เกลือเนาะมีเนาะ ตกลงมาเลยใหม่ ฟงดองเลย เลยห้องกากเลยแม่อิด <laughs> แม่ย่านนะแม่อิดแม่ มันเคยฟงถือแขนมันบวม เป็นพอง มันก็มันพองเนาะ จ้า เราไปก็สิไปกินกันเลยจ้า รอปลาสุกจักหน่อย มาสิมากินนำกัน
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ามากินกันจ้า
ตำปูปลาร้า
บัดนี้
กินกับปู ตำปูกับปูดิบจ้า อันนี้ก็สิเป็นปิ้งปลาฮ้อนๆ เลยจ้านี่ มันละสุกอยู่
นี่ขอห้องของไว้น้ำก่อนจ้า กินน้ำ
ห้องก่อน ฟางตำบักหุ่ง
อ่ะ กินเลยจ้า บัดทีนี้เฮา
แม่สิกินเมี่ยงนะคะ ทุกคนทุกอย่าง กับปูนี่เด้อ ปิ้งปลาเด้อ ปูก็ต้องกิน
วางมิ่งขั้นอะไรจ้า คุณให้
นั่งเลย เอาโต๊ะไม้ไป
เอายังไม่ได้
เอาโต๊ะไม้โต๊ะแตก โอ้ นี่เดี๋ยวนั่งดีๆ นั่งได้ด้วยลูก นี่นั่งตรงนี้ อาสามารถเอาโต๊ะไปกินเนี่ย
ไม่ขออภัยเนื่องจากความบ่สะดวก เปลี่ยนโต๊ะกันจักหน่อย
เออ โอ้ย แต่มาอินยังนั่งได้เลย มา มาที่นี่กินกันเลย
เฮ้ย ตำบักหุ่งก่อนเลยจ้ะ
แม่น
เนื้อปูแห้งๆ
ปั้นทุนเขาเนี่ยล่ะจ้ะ จะสิกิน มันอีปูก้นเหรอเนี่ยจ้ะ
ไข่เจียวนี่มีไข่บ่มีแม่ปลา
มีไข่ลูก เคี่ยงกันน้องเนยเฮา
อุ้ย
โอ้ย อีปูดองก็มี
นี่ขอใส่ปลาความจ้ะมัน ปลาย่างเกลือ
เป็นผักกระเนียงจ้ะ
กินปลาหอมๆ แม่กินตำบักหุ่งพอดี มันยังหอมๆ นัวๆ ตำบักหุ่งกับใบเผ็ดๆ จ้ะ อุ้ย สวยงาม
อันนี้ผักขมเขาจ้ะ มันอยากแก่แม่ลวกเอา
เมนูอีสาน อีสานบ้านเฮาดีจ้ะ เมนูนี้ มีแต่อะไรมีแต่ของมักเลยมันมีนะ
มีจริงที่ละจ้า เอาถิ่ม
ปูดองเฮาปูสดเฮาก็เป็นข้าวปุ้นละจ้ามื้อนี้
เอาลงไปก่อน
มีหอยอยู่แม่เพิ่นว่ามันน้อยโพดว่าซั่น แกงอันมาต้มกินกับบ่ได้บ่มีนะ ก็เลยอ่อมให้ก่อน
จับเลยจ้ะ แค้นได้ลูก ค่อยๆ กิน
อาจารย์ฟ้องกับสกูปนี้ต้องยอมเป็นแบบอีสานแท้ๆ จ้ะนี่
โอ้ น้ำบ่พอกินลูก มันบ่เผ็ดดอกมันล่ะนั่น โชว์นะ แม่โซ่ปูไตเด้นี่
แซ่บ มะเขือกรอบๆ
ไปจีปูไว้อยู่
ปูบ่
ดอง
อะไรปูไตเลยแม่
ปูไตทั้งเทิง ปูดองมันสิหอมเด้อลูก ปูไตมันสิบ่หอมเท่าปูดอง
ปูไต
แซ่บอีหลี เอามา เบิ่งการกินปลาของฟัง กินอันนี้แหละ เอาออกก่อน กินปลา
ฟ้านี่กินปลาเนี่ยบ่เคยค้างปลาค้างคอ <coughs> ก้างปลาคอเพียจ้ะ ฟ้า ก้างปลาที่คอมันแม่ ต้องเนยจะก้างปลาติดคอ
เอาให้บ่
สูดเอาเลย มีแม่แซ่บๆ รสชาติคือเผ็ดพอดีจ้ะ เผ็ดนัวๆ ส้มๆ นั่นแหละเนาะ
ปุ่น
ขอบคุณเฮาตุ้ยเลยแม่ ทำยังไง
ปุ่นมันเหนียว กินแทนข้าวไปเลย
แซ่บไหม ต้องเป็นมันอย่างนี้ นี่ปูก็ดีจ้ะ ขึ้นมาเลยค่ะ
โซ่สมผักกัน เลี้ยงกันสิจ้า แซ่บดี
ปูย่ามนี่จะขุดเอาบ่แม่
แม่น
วางได้สิวางได้ไปแล้วมีแม่ ไปขายปลาอีแม่จ้ะ กายนาเนาะ มีเนาะ กายห้องนาก็มีคนไปขุดจ้ะ ขุดน้ำอีปู มันทงนา
สมผักจอนบ่กรอบเนาะ มันต้องเฮ็ดให้เหี่ยวก่อน ถ้าแม่คั้นแม่บ่ให้เหี่ยวนะ
มันจะกรอบ
มันจังกรอบ
แม่ ปูย่ามนี้จะเอาไปกวนออกมา มันแห้ง มันแห้งหมดเลย
กวนก็ได้ ถอนก็ได้จ้ะ
แล้วคนไปอันไปกวนเอาน้ำตรงหน้ามันมี
น้ำบกเนาะ
กวนจะได้ 20 บาทเลยเนาะ กวนมามีแม่ กวนอีปูมันมีแม่
ฟุกได้กบเด้อจ้านะ ไม่ได้กวน
มีอย่างอื่น
มันเด้
มีพวกปลาพวกหยังบ่ไปก่อน
วายบ่มีปลาแล้วลูก มีก็มีแต่มีงูแหล้ว
วาย
มีกบมีเขียดลูก
มีหนูบ่แม่
เออ คันฮูเก่า
มันมาเก่งไรเอาบ่ได้ได้แม่ยินหนูบ่ล่ะ <laughs> แล้วตัวมันแล่นเร็วนะแม่ ต้องย่องเบาๆ จ้ะ ยังสิได้มัน ได้กินมัน นั่นน่ะ
ลูกกินเลย
แซ่บอะไรเนี่ย เอา
เอาที่เสี้ยงมันสิได้กินนะ
ถ้าเราจะเบิ่งแล้วแม่ ของมักเนาะแม่ยินอ่ะ เนาะ แล้วแกประเดิมด้วยมีมันมาเนาะตัวนี้ ป้าด พูดบ่มี เอาไปพูดละครึ่ง
เอาเลย เอาเลย
เอาป่ะ
มันหลายตัวอยู่ เอาซะลูก
เจียงฟ้ากับคือกัน
นี่คือผู้แพงแม่เถอะวะ
ใส่ลงไป
หามือเลย
นัวค่ะ
อุ้ย ปูหนีบมือออกคะเนี่ย
เออ นัวคักว่าแม่
มันเป็นตัวดอง ดองก็บ่ธรรมดาจ้ะ เหลืองคือกัน
ยังแม่ <laughs> เคี่ยงบ่ว่าไง
ย่านมันต่ำลงหน่อย
เสยคักด้วยแม่เย็ด
<laughs>
เขากินเองเลย
แซ่บเนาะ
ส้มไปแม่
ส้มผัก เอาพอดีกิน
เออ ไม่ใช่ของแบบ
กินแบบหยาบๆ เลย
บอกกรอบดิ
กินผักบ่ละคูอยู่ แล้วก็กินกะหล่ำอยู่ กินข้าวปุ้นเป็นผักกับ ยังลูก จ้ำหนัง ยืมอ่ะ ข้าวปุ้น ตอนมาหุงแกนี่ลูก นั่นแหละ ผักว่ากิน กินง่ายๆจ้าบ้านหลังนี้
ชีไปยังเนาะน้องฟางนี่ จ้า สำหรับมื้อนี้ของครัวนะจ้า นี่ก็ขอฝากกดไลค์ ยังมีแม่มักกดไลค์ให้ใจแซ่บก็ละจ้า มาคลิปนี้นั่นก็ฝากกดติดตามด้วยจ้า ช่องครัวน้องเนยจ้า บ่ให้พลาดการรับชมเนาะมีเนาะ อันแจ้งคือช่องเฮ็ดทุกมื้ออยู่จ้า เฮ็ดลงเก็บทุกมื้อเนาะแม่
จ้า
ยังก็เฮ็ดลงจ้า แซ่บๆนี่ ในสิโชว์เลยนี่ แซ่บดีจ้า ไม่ลงสิ จ้า สารมันบ้านๆแบบนี้ มะเขือเทศเฮายังบานๆแห้งนี่แม่ มะเขือเครือ พูดดังฟัง ปิ้งปลาโซ่ให้ฟัง
หลานก็โซ่เป็น
แม่ระวังฟางได้แม่ ก้างมันหลายจ้ะ
ถ้าเบิ่งจ้าวิธีของฟาง
จ้า กิน เจอคลิปหน้าจ้า ว่าจะบ๊ายบาย
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย